สวัสดีค่ะ เปรี้ยวนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดนัดที่หอหลังมอสวนสุนันทาค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆว่าร้านไหนเด็ดที่มาแล้วห้ามพลาดมีร้านอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อมิวสิกค่ะ
คิดว่าถ้ามาที่นี่แล้วอะร้านไหนเด็ดที่สุดคะ
แน่นอนนะคะ ต้องร้านหมี่ไก่ฉีกมีร้านเดียวที่นี่นะคะ
ทำไมต้องเป็นร้านนี้คะ
เพราะว่าคือรสชาติมันแบบอร่อยถึงเครื่องถึงรสมาก มันไม่หวานมันไม่เค็มเกิน มันแบบ
อืม
กำลังดีเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบกินหมี่ไก่ฉีกก็ไปลองกินได้นะคะ
อืม แต่
เดี๋ยววนกลับไปซื้อค่ะร้านอยู่ตรงนี้นี่นี่ร้านอยู่ตรงนี้เดี๋ยววนกลับไปซื้อ
เออ เลิศเลยล่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะสำหรับหนูนะคะ ก็ต้องเป็นร้านไข่หมึกทอดเลยค่ะ แซ่บมาก
ทำไมคะทำไมต้องไข่หมึก
คือมันแบบมันจุยมันนุ่มมันนัวมันอะไรอื้อหือต้องไปลองค่ะ
อืม
ชื่ออาจครับร้านเกี๊ยวหมูเด้งครับเขาให้เนื้อเยอะมากแล้วก็ตัวเกี๊ยวเขาเนี่ยอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยใช่
งั้นต้องไปตำกันแล้วล่ะค่ะ
ชื่อไอค่ะ ร้านผัดไทยค่ะ
ทำไมต้องเป็นร้านผัดไทย
เพราะว่าคราวที่แล้วที่มีหนูก็ซื้อผัดไทย เพราะว่ามันอร่อยแล้วก็รอบนี้ก็เลยมาซื้อซ้ำอีกค่ะ
เดี๋ยวพี่ต้องไปลองบ้างแหละ
ชื่อฟ้าใสค่ะของหนูจะเป็นข้าวปลาซาบะค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่ามันอร่อยแล้วก็กลมกล่อมมากๆเลยค่ะ
อืม
ชื่อดาต้าครับผม ผมคิดว่าร้านเคบับครับผมให้อร่อยให้เยอะ ราคาคุ้มค่า
เดี๋ยวต้องไปลองกันแล้วล่ะค่ะ และนี่ก็เป็นร้านเด็ดของชาวสวนนันนะคะสำหรับใครที่ชอบร้านไหนหรือกินแล้วฟินเนี่ยเมนไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ และวันนี้ขอตัวไปตามหาของอร่อยกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย